วันนี้นะครับมาเป็น First Impression ของน้ำหอมแบรนด์คนไทยอีกแบรนด์หนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีความราคาประหยัดมากๆเลยนะครับ ไม่ถึง หกร้อย บาทเลยนะครับ จะเป็นยี่ห้อไหนนะครับ จะเป็นกลิ่นไหนบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูเลยครับ สวัสดีสวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็น First Impression นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นน้ำหอมแบรนด์คนไทยด้วย แล้วก็ผมไม่ได้สปอนเซอร์ให้เขานะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้ส่งของมาให้ผมโดยฟรีๆ เพราะฉะนั้นก็จะรีวิวแบบ ตามตรงๆเลยแบบที่ผมชอบก็คือชอบผมไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะครับ แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร ต่อขวดครับ ราคาไม่ถึง หกร้อย บาทครับ ก็ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่รวมค่าส่งนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยที่ผมไปสอบถามเขามาเนี่ยก็คือว่าเขาจะให้ sample โดยที่เราไม่ต้องเสียค่า sample เลยแต่เสียค่าส่ง สามสิบ บาทแค่นั้นเอง ก็จะได้ sample มาทั้งหมด หก กลิ่นด้วยกันเลยนะครับ และน้ำหอมที่ผมพูดถึงครับก็คือ Scentery Perfume นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาจะเรียกคอลเลคชันนี้ว่า Scentery Signature Collection นั่นเองนะครับ จะเป็น Eau de Parfum ทั้งหมด สามสิบมิลลิลิตร นะครับ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด หก กลิ่นในลายนี้ของเขานะครับ แล้วก็ผมก็จะพูดคร่าวๆแล้วกันว่าแต่ละกลิ่นแต่ละกลิ่นเนี่ยมันเป็นประมาณไหนบ้าง แล้วก็คุณสามารถไปอ่านเต็มๆได้ใน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Facebook Page หรือว่าจะเป็นที่ที่คุณสามารถซื้อได้เลยก็คือใน Shopee นะครับอืมแล้วก็จะมีคำอธิบายใน Shopee อยู่บ้าง คุณก็สามารถไปอ่านได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีคำอธิบายแต่ละกลิ่นไว้อย่างละเอียดเลยครับ ว่ามีโน้ตอะไรบ้างครับ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ให้ความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ อืมก็ได้มาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะมาวันนี้ก็เลยคิดว่าเออผมก็เลย ออกไปออกกำลังกายมาก่อนแล้วก็กลับมาอีกทีครับ เพิ่งรู้ว่าของมาก็เลยรีบมาทำเลยดีกว่า เพราะว่าอยากลองกลิ่นบ้านนี้มาเหมือนกันแล้วนะครับ ก็แพ็กเกจก็ค่อนข้างที่จะสวยครับ เป็นแบบว่าเป็นถุงแบบนี้แล้วก็มี มีแบบนี้นะเดี๋ยวผม insert รูปให้แล้วกันนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็ผมรู้สึกว่า อืม ดีมากๆ ดีมากๆครับ เป็นเหมือนซองจดหมายแหละ แต่ว่ามันเป็นถุงแบบ ถุงดำซึ่งรู้สึกว่ามันก็มีความโอเค มันก็แบบดูดีนะ เออ แล้วก็มาเป็นแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นขวดจิ๋วแบบนี้เลยนะครับ อืม เดี๋ยวผม insert ให้ดูแต่ละอันเลยนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่น Promise of Autumn นะครับ หรือว่า แล้วก็มี Archangel แล้วก็มี Isla de Mykonos แล้วก็มี Sicilian Citrus แล้วก็ Agrarian Oud แล้วก็กลิ่นสุดท้ายก็คือ Navajo Sand ครับ ก็จะมีทั้งหมด หก กลิ่นด้วยกันเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่กลิ่นแรกก่อนเลยดีกว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะต้องทำยังไง เพราะมันไม่มีหัวฉีดเหมือนกันนะ
A few moments later.
มาที่กลิ่นแรกเลยดีกว่านะครับ ก็คือ Promise of Autumn นั่นเองนะครับ คือคำอธิบายของเขาสั้นๆนี่ก็คือว่าความเรียบง่ายในวันสบายๆนั่นเองนะครับมันดูเป็นกลิ่นที่มีความเรียบง่ายมากๆ แล้วก็มีความสบายจริงๆ อย่างที่เขาบอกเลยเนาะ แล้วก็มีความสดชื่นของพวก citrus นะครับ อืม แล้วก็เป็นกลิ่นที่มีความแบบ airy มากๆ ก็คือเหมือนเราสูดอากาศที่แบบว่าสบายๆในพวกแบบฤดู autumn หรือว่าฤดูใบไม้ผลิมั้งเออถ้าผมจำภาษาไทยไม่ผิดน่าจะฤดูมาฤดูใบไม้ผลิเราได้สูดอากาศประมาณแบบนั้นเลยครับ อืม ได้ความสดชื่นได้ความ floral นิดๆอืม หอมครับ อืม น่าจะเหมาะกับอากาศร้อนบ้านเรามากๆ แล้วก็วันสบายๆ วันที่เราไม่ต้องอะไรมากอะไรเงี้ย ตื่นเช้ามาก็ฉีดกลิ่นนี้ได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ อืม ได้ความสบายๆจริงๆ เหมือนที่ชื่อเขาบอกเลย อืมพอชอบนะครับ ชอบกลิ่นแรกก็คือ Promise of Autumn ชอบนะครับ กลิ่นนี้เนาะ มา มาที่กลิ่นที่สองนะครับ ก็คือ Sicilian Citrus นะครับคำอธิบายของเขาก็คือ ขี้เล่นสนุกสนานสดใสนะครับ อืม เปิดมาให้ความส้มจริงๆ มากๆนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าสองตัวที่ผ่านมาเนี่ยมันใช้ความแอลกอฮอล์อยู่นิดนึงในช่วงเปิดครับ อืม ด้วยราคาด้วยอะไรพวกเนี้ยผมคิดว่ามันก็น่าจะมีความแอลกอฮอล์อยู่ประมาณนึงนั่นแหละ เออทำให้รู้สึกว่ามันก็อาจจะแบบไม่ได้ธรรมชาติขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกผมรู้สึกมันก็โอเคนะในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณจะได้แบบน้ำหอมที่เป็นกลิ่นที่ดีด้วย แต่ก็สดชื่น เป็นกลิ่นที่ดีด้วยแต่เปิดมาก็อาจจะมีแอลกอฮอล์ซึ่งมันก็รับได้นะครับ มันมันไม่ได้แบบว่าเป็นที่อะไรที่แบบน่าเสียหายขนาดนั้น อืมอืมมีความส้มจริงๆนะครับ แล้วก็ดูเป็นลุคที่สดใส ผู้ชายผู้หญิงฉีดได้หมดในวันที่อากาศร้อนๆอะไรเงี้ยฉีดกลิ่นนี้ไปได้เลย อืม ชอบชอบนะครับ สดชื่นมากๆ กลิ่นส้ม กลิ่นแบบออกก้านๆนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ส้มที่สารเคมีด้วย มันเป็นส้มที่มีความสมจริงมากๆเลยนะครับ อืม ชอบอีกเหมือนกันนะครับ Sicilian Citrus นะครับ มาที่กลิ่นที่สามนะครับ ก็คือ Isla de Mykonos นะครับ อิสระสดชื่น ดั่งเกาะแห่งไมโคนอสนะครับ ก่อนนี้ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกัน แล้วก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ก็เดาว่ามันน่าจะเป็นพวกกลิ่น watery กลิ่น aquatic อะไรประมาณนี้ให้ความสดชื่นให้ความสบาย แล้วก็ให้กลิ่นแบบน้ำๆอะไรพวกนั้นอยู่นะครับ อืม รู้สึกแบบนั้น แล้วก็ผมรู้สึกว่ามีความเปรี้ยวซ่าอยู่ในกลิ่น แล้วก็มีความ floral นิดๆ ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ กลิ่นนี้เนาะ อืม หลักๆสามกลิ่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามีความสดชื่นทั้งสามกลิ่นเลย ชอบชอบนะครับ กลิ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องดูไปเรื่อยๆว่ากลิ่นมันจะ develop มากน้อยขนาดไหนนะครับ มาถึงกลิ่นที่สี่แล้วนะครับ ก็คือ Archangel นะครับ สงบสุขุมอ่อนโยนดั่งทูตสวรรค์นะครับ นี่คือกลิ่นของผู้หญิงเลยนะครับ อืม แล้วผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นของความสดชื่น แล้วก็มีแบบส้มมี floral ที่แบบสดชื่นดีมากๆ แล้วก็ออกไปทางผู้หญิงมากกว่านะครับ อืม ผมให้ความมันแอบให้ความรู้สึกเหมือนแบบตัว Archmile Silver Shade เหมือนกันนะ แล้วก็พวกแบบว่า Club de Nuit Cedars หรือว่ากลิ่นเอ่อ Xerjoff Mephisto มันให้กลิ่นประมาณนั้น คือมันจะมีความเอ่อออกไปทางแบบเบอร์กามอตเลมอน แล้วก็มีความใบชาอะไรประมาณนี้อยู่อ่ะ อืม อืม ใช่เลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ากลิ่น มัน blend กันได้ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆ อืมรู้สึกเหมือนแบบคล้ายกันมากๆแต่ว่ากลิ่นเนี่ยมันรู้สึกว่าต่างกับ Mephisto ตรงที่ว่ากลิ่นนั้นมันจะดูแพงมากกว่าดูแบบว่ามีความแบบรู้รู้เลยว่าใช้ ingredient ที่มีความธรรมชาติมากกว่า แต่กลิ่นเนี่ยก็มีความธรรมชาติเหมือนกัน แต่รู้สึกว่า อาจจะสู้ความแพงหรือความมีระดับตัว Mephisto ไม่ได้แต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยสู้ Arch Male ได้เลยสู้ Club de Nuit Intense สู้ Club de Nuit Sillage ได้เลย แต่ว่าก็ต้องไปดูเรื่องของ performance แล้วว่ากลิ่นไหนมันจะดีมากกว่ากัน แต่ถ้าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า ให้ความใกล้เคียงมากประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ อืม ชอบชอบชอบมากๆนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบกลิ่นพวก Arch Male Silver Shade อยู่แล้ว แล้วก็ชอบพวก Club de Nuit Sillage อยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งเคยได้ใช้ตัว Mephisto แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ากลิ่นมันดีมากๆ แล้วก็ ชอบกลิ่นแนวนี้มากๆนะครับสำหรับกลิ่นของ Archangel นะครับ แล้วก็ขอแก้ตัวนิดนึงว่ามันไม่ได้เป็นแบบผู้หญิง เปิดมาเนี่ยมันมีความผู้หญิงก็จริง แต่ผมรู้สึกว่า ผ่านมาแบบ สองสามนาทีมันให้ความแบบ อืม เริ่มเป็นผู้ชายที่ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นแล้วครับ อืม จนนี้ผมรู้สึกว่ากลิ่นมันมีความยูนิเซ็กมากขึ้นแล้วนะครับ อืม ผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ กลิ่นนี้ มาถึงกลิ่นที่ห้าแล้วนะครับ ก็คือ Agrarian Oud นะครับ ต้องบอกก่อนว่ากลิ่นเนี้ย ก่อนที่ผมจะได้ sample มาเนี่ย ผมก็ไม่ได้อ่านคำอธิบายของเขา แล้วผมรู้สึกว่าผมอยากจะซื้อกลิ่นนี้มากที่สุดนะครับ จากคำอธิบายของเขา แล้วก็มันเป็นกลิ่นที่ทำให้ผมอยากจะ blind buy มาก่อนที่จะแบบหา sample มาเลยนะครับ อืมงั้นเดี๋ยวมาดูกันว่ากลิ่นมันจะเป็นแบบนั้นไหมนะครับ ก็คืออบอุ่นนุ่มลึกแต่มีเสน่ห์นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ อืม ให้ความ oud ให้ความแบบ spicy นิดหน่อย เออทำให้แต่และกลิ่นเนี้ยเปิดมาไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะ เออ คือเป็นแบบว่าแปลกใจผมมากกลิ่นนี้เปิดมาไม่มีแอลกอฮอล์เลยครับ อืม มันทำให้ผมรู้สึก เหมือน oud แบบแขกๆกลิ่นเนี้ยเหมือน oud แบบแขกๆก็จริงแต่ว่าด้วยความ spicy ด้วยความอะไรเงี้ยทำให้ผม รู้สึกว่ามันมีความคล้ายกับตัว Jo Malone Velvet Rose and Oud ที่ผมเคยที่ผมมีหลอดแบ่งอยู่ แล้วก็ มันให้ความคล้ายกับอีกกลิ่นหนึ่งของ Jo Malone เหมือนกันก็คือ Myrrh and Tonka กลิ่นนั้นก็มันเหมือนเอา Velvet Rose and Oud กับ Myrrh and Tonka เนี่ยมารวมกันเป็นกลิ่นนี้นะครับอืมมันมีความ spicy ของ Myrrh and Tonka แล้วก็มีความ oud ของ Velvet Rose and Oud อืมแต่ว่ากลิ่นนี้ไม่มีกุหลาบอืมมีความนุ่มลึกมีความละมุนแต่มีเสน่ห์มากๆอืม ต้องอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นแบบ skin scent ที่ทำให้เรารู้สึกแบบ ต้องอยู่ใกล้ใครสักคนแล้วเราฉีดกลิ่นนี้ไปมันจะเป็นกลิ่นที่มีความอบอุ่นแล้วก็แบบต้องอยู่ใกล้ๆกันกับคนที่คุณรักอะไรเงี้ยอืม ดีมากๆดีๆครับ มาที่กลิ่นสุดท้ายแล้วนะครับก็คือ Navajo Sand นั่นเองนะครับบอบบางลึกลับน่าค้นหาดังดอกไม้กลางทะเลทรายนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงมันให้ความ floral ให้ความเหมือนแบบว่ามีความแบบเป็นทะเลทรายให้อารมณ์ประมาณนั้นอยู่เหมือนกันนะ อืมมันเหมือนแบบว่า ดอกไม้กลางทะเลทรายจริง ๆ เลยครับ อืม ให้ความสดชื่นให้ความ floral แต่ก็มีความรู้สึกว่ามีความแบบเร่าร้อน <laughs> อยู่ในตัวมั้ง อืม มันมีความแบบเออลึกลับอะแหละ แล้วก็มีความบอบบางก็น่าจะเป็นของแบบ floral อะไรพวกเนี้ย อืม น่าค้นหาไหมมีความน่าค้นหาอยู่ในกลิ่นนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกไปเลยเหมือนแบบว่าดอกไม้ที่ขึ้นบนทะเลทรายอะไรประมาณเนี้ย อืม คือโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าหกกลิ่นนี้หกกลิ่นทั้งหมดเนี่ยมีความสดชื่นทั้งหมดเลยนะครับ อืม แล้วก็รู้สึกว่ามันให้อารมณ์ที่คุณสามารถ blind buy ทุกกลิ่นได้เลยนะครับ อืม มันไม่ได้ต้องลองทุกกลิ่นหรือว่าแบบต้องซื้อแบบ ต้องซื้อแบบ sample อย่างที่ผมซื้อมาเนี่ยมาทำคลิปอย่างเงี้ย คุณไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ คุณสามารถดูคลิปผมจบแล้วก็สามารถ blind buy ได้เลย ผมคิดว่ามันเป็นกลิ่นแบบ safe safe แบบไม่ได้แบบรุนแรงอะไรมากขนาดนั้นแล้วก็ด้วยเรื่องของราคาด้วยที่คุณสามารถจับต้องได้ง่าย แต่เรื่องของ performance ในเรื่องของการกระจายตัวอะไรเงี้ยผมคิดว่าก็อาจจะยังบอกไม่ได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นหัวฉีดด้วยมันเป็นแบบแบบเหยาะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบ ก็อาจจะต้องแบบ test บนผิวจริงๆก่อนว่าว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อืม แต่คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบทั้งหมด หก กลิ่นเลย เดี๋ยวเรามาดูช่วงแบบผ่านไปสักพักหนึ่งก่อนละกันว่า กลิ่นแรกถึงกลิ่นสุดท้ายเนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะครับ ก็คือกลิ่นแรกเลยกัน Promise of Autumn นะครับ ช่วงหลังให้ความเป็น green ให้ความเป็นไม้ ให้ความรู้สึกว่า มีความเขียวๆ มีความ woody มากขึ้น แล้วก็เรียบง่ายจริง ๆ ครับ อืมเหมือน เหมือนเราสูดอากาศแบบนั้นเข้าไปอะประมาณนั้นเลยนะครับ อืม ถามว่าชอบไหมผมก็ชอบเหมือนกัน แล้วก็กลิ่นนี้มันทำให้ผมนึกถึงน้ำหอมที่ผมฉีดในวันนี้เหมือนกัน แล้วก็เป็นบ้าน Jo Malone เหมือนกันก็คือ Jo Malone English Oak and Hazelnut นะครับ อืม ให้ความรู้สึกคล้ายๆกันมากๆกลิ่นหนึ่งเลย แต่ Jo Malone English Oak and Hazelnut เนี่ยผมยังไม่ได้ชอบมากขนาดนั้น แล้วก็กลิ่นนี้เหมือนกันผมยังไม่ได้ชอบมากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นผมจะให้คะแนน อืม เพราะฉะนั้นผมจะให้คะแนน หกจุดห้า เต็ม สิบ นะครับสำหรับกลิ่น Promise of Autumn นะครับ มาที่กลิ่นที่สองครับก็คือ Sicilian Citrus อืม ช่วงหลังคือส้มเด่นมากๆ ส้มชัดมากๆ อืม ขี้เล่นสนุกสนานสดใสจริง ๆ ครับ อืม มีความส้มจริง ๆ ส้มมากๆ ส้มแบบส้มจ๋าๆเลยเออ แล้วก็ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ดีนะ อืม แต่ผมรู้สึกว่ามันมีโน้ตส้มที่ยังแหลมยังมากจนเกินไปอยู่ อืม ในตอนนี้ผมจะให้คะแนน หกจุดห้า เต็ม สิบ เท่ากับตัว Promise of Autumn แล้วกันนะครับ มาที่กลิ่นที่ สาม ก็คือ Isla de Mykonos สดชื่นมากๆ กลิ่นแบบมีความ watery มีความ airy มีความแบบกลิ่นเหมือนเราสูดอากาศเหมือนกันเหมือนกับ Promise of Autumn แต่เรารู้สึกว่ากลิ่นนี้เหมือนสูดอากาศที่แบบบนเกาะไมโคนอสจริง ๆ เลย แล้วก็มีความสดชื่น มีความ aquatic มีความ watery ให้ความใส ๆ แล้วก็มีความ floral แซมเข้ามาด้วย อืม กลิ่นที่ดี กลิ่นที่ดีมากๆ อืม ผมเจอกลิ่นที่ผมชอบแล้วนะครับ อืม กลิ่นนี้ผมชอบนะ อืม ช่วง dry down ผมชอบกลิ่นนี้นะครับ เพราะนั้นผมจะให้คะแนน เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ นะครับ สำหรับ Isla de Mykonos นะครับ กลิ่นที่ สี่ ก็คือ Archangel กลิ่นนี้ผมบอกว่าเหมือน Xerjoff Mephisto เนาะ ช่วงหลังนี่คือเหมือนมากๆครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีแบบดูแพงหรือกลิ่นธรรมชาติเหมือนเท่ากับ Xerjoff Mephisto แต่ผมรู้สึกว่ามันเทียบเคียงกับ Ajmal Silver Shade ได้ แล้วก็เทียบเคียงกับ Club de Nuit Sillage ได้เหมือนกัน อืม กลิ่นนี้ก็เป็นแบบว่า ถ้าจัดอยู่ใน category ของ Xerjoff Mephisto อะไรเงี้ย กลิ่นเนี้ยคือมีความราคาถูกที่สุด แต่เรื่องของ performance ก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะยังไม่ได้ test มากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็ อาจจะบอกไม่ได้ว่ามันดีกว่าหรือมันไม่ดีกว่า แต่ผมรู้สึกว่าในความในเรื่องของกลิ่นอ่ะ ถือว่าเทียบเท่าได้เลยนะครับ อืม เพราะฉะนั้นผมจะให้คะแนน Archangel แปดเต็มสิบคะแนนนะครับ มาที่กลิ่นตอนแรกที่ผมกะจะ bye bye นะครับ ก็นั่นก็คือ Agrarian Oud ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ชอบมากขนาดนั้น แล้วก็ ถ้าเกิด bye bye มาแล้วผมอาจจะต้องแบบเสียใจกับมันทีหลังก็ได้ อืม ช่วงหลังผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ชอบมันอะไรมากขนาดนั้นนะครับ อืม ให้ความ Jo Malone Myrrh Tonka มากกว่า Velvet Rose and Oud ด้วย แล้วก็ Oud ผมรู้สึกว่า Oud มันชัดเจน แต่ก็ออกไปทางแขกๆ มีความ spicy อะไรเงี้ย ซึ่ง ไม่ใช่ทางผมสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคนอื่นอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าน่าจะโอเคมากกว่าผม เพราะฉะนั้นผมจะให้คะแนน หก เต็ม สิบ คะแนนนะครับสำหรับ Agrarian Oud นะครับ มาที่กลิ่นสุดท้ายนะครับก็คือ Navajo Sand นะครับ อืม ก็ยังผมว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่มีความ linear มากๆ พอๆกับ Archangel ที่เหมือน Xerjoff Mephisto เลยนะ กลิ่นไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็เหมือนมีความ watery เอ้ยมีมีความมีความ airy ก็คือแบบเหมือนเราได้สูดอากาศจริงๆ มากๆอีกกลิ่นหนึ่งเลย ไม่ได้ถึงกับไม่ชอบ แต่ว่าชอบแต่แบบไม่ได้ชอบขนาดนั้น ไม่ได้ชอบเท่ากับตัว Isla de Mykonos หรือว่าไม่ได้ชอบเท่ากับตัว Archangel เพราะฉะนั้นผมจะให้คะแนน เจ็ด เต็ม สิบ แล้วกันนะครับ ก็ มันก็เป็น first impression ของผมด้วย แล้วก็ในเรื่องของที่ผมให้คะแนนเนี่ย มันก็เป็นคะแนนเรื่องของกลิ่นล้วนๆเลย เพราะว่าผมยังไม่ได้ test พวกการกระจายตัวหรือว่าการติดทนนานอะไร แล้วก็รู้สึกว่าในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทอย่างเงี้ย การติดทนนานหรือว่าการกระจายตัวเงี้ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปหวังพึ่งอะไรมันมาก แต่ถ้ามันมีการติดทนนานที่ดี หรือว่าการกระจายตัวที่ดีเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับแบรนด์แบรนด์นี้นะครับ Scentery Perfume เนาะแต่ก็ในเรื่องของกลิ่นเนี่ยมีกลิ่นที่ผมชอบอยู่ สอง กลิ่นก็คือ Isla de Mykonos แล้วก็ Archangel นะครับเป็น สอง กลิ่นที่ผมชอบทั้งหมด หก กลิ่นนี้นะครับ ก็ไม่แน่ว่าผมอาจจะซื้อกลิ่นใดกลิ่นหนึ่งมา แล้วก็มาทำเป็น Unboxing ให้ดูเพราะว่า packaging ของเขาเนี่ยสวยมากๆ แล้วก็ดีงามเกินราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทไปแล้วมากๆเลยนะครับ อืม อืม เป็นสองกลิ่นที่ผมชอบนะครับ อืม แต่ผมอาจจะไม่ซื้อ Archangel ผมอาจจะซื้อ Isla de Mykonos เพราะว่า Archangel เนี่ยผมมีขวดเต็มของ Archmile Silver Shade แล้วกลิ่นนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นสำหรับผมเท่าไหร่นะครับ อืม อืม ผมมีความชอบ Isla de Mykonos มากๆ มันเหมือนแบบเป็นกลิ่นที่ผมดมแล้วผมก็รู้สึกชอบเหมือนกันนะ อืม แต่ว่าทุกคนครับผมรู้แล้วว่า Isla de Mykonos กลิ่นมันคล้ายอะไรเนาะ เท่าที่ผมนึกออกในตอนนี้เนี่ยผมอาจจะผิดก็ได้เนาะ มันคือกลิ่นที่คล้ายกับ Acqua di Parma Mistro di Panarea นะครับ อืม มีความคล้ายก็คือมีความส้ม มีความ airy มีความแบบสดชื่น แล้วก็สดชื่น มีความอิสระ แล้วก็มีความแบบกลิ่น airy กลิ่นแบบบนเกาะอะไรเงี้ย เกาะไอซ์แลนด์หรือว่าเกาะ เอ่อ เกาะไมโคนอสอะไรเงี้ย มันให้ความเป็นอะไรประมาณนั้นมากๆ อืม ดีดีดีนะครับกลิ่นนี้ ผมขอเพิ่มให้คะแนนนะครับ ผมขอให้แปดคะแนนเลย ด้วยความที่ผมก็ชอบ Acqua di Parma Mistro di Panarea ด้วยนะครับ อืม แล้วก็กลิ่นนี้เนี่ย ให้ความรู้สึกคล้ายกันมากๆ ผมก็ชอบมากๆเหมือนกัน ผมจะให้แปดเต็มสิบคะแนนเลยนะครับ อืม อืม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นหกกลิ่นที่ผม โอเค แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจระดับหนึ่งเลยในความ first impression แรกของผม แล้วก็รู้สึกว่าอย่างน้อยมันมีกลิ่นที่ผมชอบสองกลิ่นด้วยกันอ่ะ เออ ก็ถือว่าสองในหกเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แย่มาก มันอาจจะเป็นที่รสนิยมของผมด้วย แล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นทั้งหกกลิ่นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่น ใช้ง่าย เป็นกลิ่นที่ safe แล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่ได้ synthetic ขนาดนั้นในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับ อืม เป็นแบรนด์คนไทยแบรนด์หนึ่งที่อยากจะชวนทุกคนอุดหนุน แล้วก็อยากจะชวนให้ทุกคนเออหา sample แบบผมมาลองดูก็ได้ คุณอาจจะไม่ต้องเป็นแบบว่าไม่จำเป็นที่ต้องมี sample sheet คุณก็สามารถเหยาะบนแขนแล้วก็ดมกลิ่น คุณได้ว่ามันติดทนนานการกระจายตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ อืม ก็ได้ test บนผิวเลยก็น่าจะโอเคกว่าเนาะ คลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็อยากจะรู้ความเห็นทุกคนว่าเคยใช้เคยลอง Scentery Perfume ไหมนะครับ มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้เลย ส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็นแบรนด์คนไทยแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์คนไทยน้องใหม่ที่รู้สึกว่าเขามีกลิ่นที่ค่อนข้างจะดี แล้วก็มีความใกล้เคียงกับน้ำหอม เอ่อ designer brand แล้วก็ niche brand มากๆ มีความใกล้เคียงให้วายที่ค่อนข้างที่จะมีความใกล้เคียงอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับ อืม แต่ก็ด้วยราคาที่ประหยัดด้วยราคาที่มีความเข้าถึงง่ายมากๆนะครับ แบรนด์คนไทยแบรนด์นี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เน้นย้ำว่าผมไม่ได้สปอนเซอร์ให้เขา แล้วก็เขาไม่ได้ส่งผลิตภัณฑ์แบบนี้มาให้ผมรีวิว แล้วก็ผมไม่ได้มี brief อะไรมาจากเขาเลยนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของผมส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับสำหรับหกกลิ่นนี้ Scentery Perfume นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ